ที่อุดรธานีครับคือเพลิงไหม้บ้าน วอดทั้งหลังครับทราบภายหลังแม่บอกทั้งน้ำตา คนที่ก่อเหตุก็คือลูกชายที่ติดยาครับ
ไฟไหม้ครับ ไฟไหม้ไฟไหม้ โอ้เพิ่นเฮ็ดจังไหนเนาะบ่เนี่ยตาย เพิ่นเฮ็ดจังไหนไว้เนาะ ไฟไหม้ครับผม
เหตุไฟไหม้บ้านนี้นะครับชาวบ้านในพื้นที่บ้านติ้วที่หมู่ 16 ที่เมืองพานบ้านผืออุดรธานีถ่ายคลิปเอาไว้ชาวบ้านก็แตกตื่นกันแล้วครับจะช่วยกันดับก็เพลิงมันลุกไหม้รุนแรงจริงๆนะครับเหตุเกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้ครับลักษณะคือบ้านไม้2ชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้ไฟไหม้โหมรุนแรงแบบนี้แหละครับกว่าจะเข้าไปทำการดับได้เจ้าหน้าที่ไฟฟ้าต้องมาตัดไฟกันก่อนใช้เวลาประมาณสัก30นาทีแต่คุณผู้ชมครับตามที่เห็นในภาพเลยมันวอดทั้งหลังไปแล้วนะครับสาเหตุเนี่ยตอนแรกหลายคนเข้าใจกันว่าไฟฟ้าลัดวงจรหรือเปล่าช่วงนี้ก็มีเหตุฝนตกอาจจะทำให้น้ำรั่วซึมเข้าไปปรากฏไม่ใช่นะครับ ฝีมือก็คือลูกชายครับของเจ้าของบ้านชื่อนายอ้ำอายุ 23 ปีครับก่อนจะมีชาวบ้านแจ้งตำรวจว่าไปพบนายอ้ำเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีไปท้ายหมู่บ้าน ตามจับกุมตัวกลับมา ปรากฏว่าตอนพูดคุยเนี่ยมีอาการหลอนหวาดระแวงนะครับแล้วก็ตาขวางให้การพูดจาวกไปวนมาพูดแค่ว่าก็บอกแม่แล้วว่าไม่ให้ไปทำงานไม่ให้ไปทำงานทุกคนก็งงอ้าวแม่ไม่ไปทำงานแล้วจะเอาอะไรกินสุดท้ายเจ้าตัวเฝ้าบ้านนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยปรากฏว่าพอสักพักหนึ่งแม่ในอ้ำครับก็กลับมาที่บ้านครับแม่เล่าทั้งน้ำตาบอกว่าเธอเนี่ยไปทำงานเป็นพนักงานปั๊มน้ำมันนะครับอยู่ที่อำเภอบ้านผือนี่แหละมีลูกชาย2คนเป็นฝาแฝดกัน ติดยาทั้งคู่แต่ไอ้คนเล็กเนี่ยมันไปทำงานแล้วมันกลับตัวกลับใจแต่นี่แหละไอ้พี่ชายคนโตเนี่ยมันติดยาไม่เลิกมีอาการหลอนมาหลายวันแล้วเธอบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยมันบอกแม่ว่าแม่ แม่ไปทำงานทำไมอะแม่ทำงานมันเหนื่อยผมไม่อยากให้แม่เหนื่อยแม่อยู่บ้านก็แล้วกันนะอย่าไปเลยปรากฏแม่บอกอ่ะก็ฉันต้องทำงานสิเอามาเลี้ยงดูเองนี่แหละถ้าไม่ไปจะเอาเงินจากไหนนะฮะก็เลยออกจากบ้านไปโดยทิ้งมอเตอร์ไซค์ไว้ให้ลูกหวังดีว่าเดี๋ยวเผื่อลูกจะขี่ไปซื้อของลูกตื่นมาไม่พอใจแม่ไปทำงานไม่ฟังผมเลย ฉุนขาดครับจุดไฟเผาบ้านตัวเองแม่เล่าต่อว่าบำบัดมาแล้วหลายต่อหลายครั้งเลยไปที่โรงพยาบาลจิตเวชที่เลยมา2ครั้งที่โรงพยาบาลบ้านผืออีกหลายครั้งแต่พอกลับมามันก็หวนกลับคืนสู่เส้นทางเดิมมาเสพยาบ้าเหมือนเดิมอยากให้ตอนนี้ถ้าจะพาลูกชายไปรับโทษพาไปบำบัดด้วยนะจะได้กลับมาเป็นคนดีของสังคมครับ
ลูกชายติดยามานานหรือยังครับ
นานแล้วจ้ะ
จักปีแล้ว
ประมาณตั้งแต่12ปีตั้งแต่ได้12ปีมาจ้ะเพิ่นน่ะบ่อยากให้แม่ไปเฮ็ดงานว่าอยากให้แม่น่ะอยู่กับเพิ่น แล้วว่าแม่น่ะแม่ก็เลยว่าเออถ้าอ้ำเอารถไว้แม่ก็สิขึ้นรถโดยสารไปแล้วว่าแม่เอารถโดยขึ้นรถโดยสารไปเฮ็ดงาน
ทีนี้ตำรวจก็คุมตัวลูกชายเนี่ยไปทำแผนนะครับแล้วก็ญาติพี่น้องก็โมโหมากถึงขนาดที่ตำรวจต้องคอยห้ามนะครับไม่งั้นเดี๋ยวโดนแน่ทั้งมือทั้งเท้าแล้วตำรวจให้นายอ้ำเนี่ยไปขอโทษแม่ปรากฏไม่ยอมขอโทษแล้วยังต่อว่าแม่ด้วยนะครับไปดูบรรยากาศช่วงนั้นครับ
ทางเรียกของลูกเด้ลูกเรียกของ
ลูกก็ไม่ได้ตั้งใจเฮ็ดจังซี่เด้
เอาลูกไปจูดเฮ็ดหยัง
แม่เฮ็ดงานเขามือไต่บ่
เอา
ยามลูกเจียวรถไปหนาว
เอาแม่ให้ไปแล้วลูกก็บ่ไป
แม่เจ้าขึ้นรถโดยสารไปเฮ็ดงานอย่างนี้
จังได๋สิมีหม่องอยู่บัดนี้
บ่เป็นหยังครับบอกกับตำรวจก็เมาไปแล้วว่าผมจุด
ก็ด้วยความที่ไม่มีสติจากการเสพยานี่แหละสุดท้ายโดนแจ้งข้อหาก็คือวางเพลิงเผาทรัพย์แล้วก็เสพยาเสพติดนะครับดูซิว่าตำรวจจับไปแล้วเนี่ยที่แม่ร้องขอคือพาไปบำบัดรอบนี้จะสามารถช่วยได้ไหมนะครับ
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ